ขอ Random ความรักหนึ่งหัวข้อนะคะ วันนี้ ซูมมาแล้วกัน King of Swords ขึ้นมานะคะ King of Swords ความชัดเจน Three of Cups Six of Swords ความสัมพันธ์นี้ Move on ความสุข ตัดสินใจความสุขละทิ้ง ไม่อยากจะไปแต่ต้องไป โอเค มีใครสักคนเสียดายคุณค่ะ โอ้ หัวข้อนี้ก็คือว่าเขาเสียดายคุณ <laughs> เขาเสียดายคุณมาดูว่า หัวข้อนี้อยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะสำหรับคนที่ออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะ เป็นความรักแหละ คนเก่าแฟนเก่าคนคุยต่างๆนานาใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หัวข้อก็คือเขาเสียดายคุณดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณอันนี้เลข5ขึ้นมานะ The Hierophant ขึ้นมา ตัวของคุณเองว้าว ช่วงนี้คุณเข้าถึงคำว่าความสุขทางด้านจิตใจนะคะมีความอดทนมีคำว่าความสมดุลนะคะเจอชีวิตเจออะไรมาเยอะแล้วเนี่ยคุณพยายามใช้คำว่าธรรมะเป็นที่พึ่งที่เยียวยากำลังอดทนกับคำว่าความเจ็บปวด toxic ความเสียใจความเจออะไรไม่ดีมานะคะมันเป็นเหมือนแบบจังหวะหนึ่งนะคะที่คุณพยายามกับตัวเองอยู่ที่จะอดทนมันAce of Pentacles ขึ้นมา ความซื่อสัตย์ความอดทนนะคะมันเป็นอะไรที่ได้บ่งบอกนะคะมาประกบกับเจ้าเลข5นี้ได้บ่งบอกว่าทุกอย่างมันเป็นจังหวะนะคะอดีตของคุณได้ส่งผลได้หนุนนำในปัจจุบันของคุณให้คุณกำลังจะก้าวไปข้างหน้าอย่างถูกทางนะคะผ่านคำว่ามรสุมชีวิตได้ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหนักโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะบางคนก็เจอ toxic นะคะเจอกับ toxic หรือว่าเจอกับคนที่ไม่ดีเห็นแก่ตัวมาอย่างเงี้ยก็ได้น่าจะเป็นคนเมื่อกี้แหละที่เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างมาดูคนที่คุณถามถึงกับคุณบวกกันออกมาแล้วมันเป็นยังไงทำไมเขาเสียดายคุณ คุณเป็นคนที่มีแบบจิตใจดีนะคะเข้มแข็ง มีความเข้มแข็งแต่บางครั้งอะ ความเข้มแข็งของคุณเวลาคุณแบบได้แบบระเบิดออกมามันก็น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> นะคะคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์อดทนนะ ดูคุณกับเขา โอ้ The High Priestess คนคนนี้ ใช่คนคนนี้น่าจะมีความผูกพันกันระดับหนึ่งลืมเขาไม่ได้นะคะตัวเขาเองเขาก็ลืมคุณไม่ได้เหมือนกัน อาจจะคนที่ใช้ในเวลาที่ผิดหรือเป็นความรักที่เป็นความลับก็ได้นะ หรือ คุณกับเขามันมีความผูกพันกันอะ แล้วก็ โรแมนติก น่าค้นหาความสัมพันธ์ของพวกคุณ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ดีๆนะคะก็พังทลาย ปุบปับฉับพลัน พังทลายอย่างปุบปับฉับพลัน อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ ความจำเป็นบางอย่าง นะคะ ที่ต้องให้ความสัมพันธ์นั้นปล่อยไป วุ่นวาย นะคะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น ทำไมเขาถึงเสียดายคุณคะ คนที่คุณถามถึงทำไมเขาถึงเสียดายคนที่คุณถามถึงมีความเป็นธาตุน้ำธาตุลมนะคะ เขาเสียดายอะไรในตัวคุณ มันยากมากนะคะที่เขา มันยากมากที่เขากำลังแบบดีลกับอารมณ์ของเขาตอนนี้ นะแล้วก็ มันยากที่เขาจะ move on <coughs> เหมือนเขาพยายามที่จะ move on อะนะคะ เหมือนพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยพยายามที่จะ move on ด้วย แต่เขาก็อยากที่จะ รู้เรื่องของคุณอยากติดต่อคุณ มันยากอะไม่รู้ว่าทำไมมันยากที่จะ move on นะคะ ที่เสียดายคุณน่าจะเป็นเพราะว่า คุณกับเขาน่าจะมีบางอย่างที่แมทกันมากนะคะเจ้าสามเหรียญแมทกันมาก support กันได้ดีทางด้านความรู้สึกหรือว่าทางด้านวัตถุอย่างเงี้ยก็ได้ นะ แต่ความสัมพันธ์มันดันเป็น toxic อ่ะมันดันเป็นความลับมันเป็นอะไรที่ไม่ได้เปิดเผย นะคะสิ่งที่เขาเสียดายไม่รู้จะฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะที่ปิดบัง เหมือนเขาอยากแก้ไขอยากแก้ตัวด้วย นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะขอดูความในใจหน่อยนะที่เขาซ่อนไว้ I am becoming the better person ก็จะบอกคุณนะคะว่าเขาอะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม จากที่เคยเป็นแต่ก่อน เราทั้งสองรู้ดีว่าฉันน่ะไม่ใช่แบบ คนนั้นสำหรับคุณ ไม่ใช่ the one for you อะฉันไม่ใช่คนที่ดีหรือว่าฉันไม่ใช่คนแบบ ที่คุณควรที่จะแบบมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขารู้ตัวนะ I lose myself for a little while เขาสูญเสีย ตัวเองเขาแบบหลงทางนะคะ ได้สักพักหนึ่งหลังจากที่เลิกลากับคุณ I feel you leaving me behind เขาก็เหมือนแบบรู้สึกถึงนะคะว่าตัวของคุณเองเนี่ย เหมือน ไม่รู้ว่าลืมเขาหรือเปล่า แต่ว่าเขาก็สัมผัสถึงว่าคุณทิ้งเขาไว้ข้างหลังเหมือนกัน ไม่รู้ว่าใครทิ้งใครหน้างานเนี้ย ขออีกหนึ่งใบ ไม่รู้ว่าใครทิ้งใคร It's time for me to heal now เขากำลังฮิวใจของตัวเองอยู่ นะคะ เขากำลังฮิวใจ แต่เขาก็คิดถึงคุณนะคะ เขาก็คิดถึงคุณ นั่นแหละนะคะ หัวใจนะมันเป็นอะไรที่แบบ ซับซ้อนมากๆนะคะ สิ่งที่เขาเสียดายคือ ความรู้สึกดีๆอ่ะคุณกับเขาเคยมีให้กันมันผูกพันมากๆ มันผูกพันมากๆ แล้วมันไม่มีใครรู้ใจกันและกันได้เท่าคุณเลย นะคะ ไม่มีใครรู้ใจ ไม่มีใครแบบ รู้เรื่องราวของเขา หรือว่าเข้าถึงเขาได้มากเท่าคุณ ถึงมันจะเป็นแค่ ทางเลือกตัวเลือก หรือเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ไม่ได้สำคัญมากก็ตาม แล้วก็ความเมตตาความอบอุ่นนะคะ สิ่งที่เขาเสียดายคุณ แล้วก็เจ็บปวด เจ็บปวดนี้น่าจะเป็นละอายใจมั้ง ละอายใจที่คุณทำเขาเจ็บ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ละอายใจที่เขาทำคุณเจ็บ หรือในทางกลับกันนะคะ มันแบบเสียดายนะ เธอไม่น่าทำฉันเลย มันมีแค่เนี้ยคน มีแค่สองคน ไม่เขาทำก็คือคุณทำ นี่คือสิ่งที่เขาแบบรู้สึก เสียดาย นะคะ ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคุณตอนนี้คะ ถึงคุณเขาอยากจะบอกอะไรคุณตอนนี้ เหมือนเขาพยายาม นะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ ที่จะจัดการกับตัวเอง แล้วไงต่อ The Hangman เขาตัดคุณไม่ได้อะเขาใช้เวลานานมากที่จะเอาคุณออกจากหัว เขาไม่ลืมคุณนะ เขาอยากจะบอกคุณ เขาไม่ลืมคุณ นะคะ เขาไม่ลืมความผูกพัน เขาไม่ลืมความอบอุ่น เขาไม่ลืมคุณ มันเป็นอะไรที่แบบต้องใช้เวลามากๆ คนนี้น่าจะมีแบบคบกันได้ระดับหนึ่งถึงขั้นแบบไปเจอครอบครัว บางคนก็อาจจะแบบมีในเรื่องของการลงทุนร่วมกัน หรือว่าเกี่ยวข้องกับ ความผูกพันที่มันแบบอบอุ่นมากๆอะนะคะ ไม่ได้ลืมกัน อาจจะเป็นบุญคุณหรืออะไรต่างๆนานาก็ตาม เอาละค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แค่ให้รู้ว่าคนคนนี้ นะคะ เขาคือใครเลย คุณน่าจะรู้ก็คือคนเก่าที่เพิ่งเลิกกับคุณไป นะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ความชัดเจนของคนคนนี้ เผื่อคุณมีหลายคน <laughs> เผื่อคุณมีหลายคน คนนี้ มีความเป็นราศีเมถุนชัดเจนมากนะคะ บอกไว้เลยก็เปิดสามราศีเมถุน ราศีกุม เป็นคนที่แบบ เปลี่ยนเร็ว รักอิสระ ฉลาด นะคะ เป็นคนที่ฉลาด แล้วเป็นคนที่สื่อสารเก่ง เป็นคนมีความรู้เยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดจาดี บางทีก็ อาจจะ รักอิสระไปหน่อย แต่เป็นคนที่ friendly นะคะ แต่ที่สำคัญเขาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบหน้าเด็กอยู่ก็ได้ เอาละค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดี ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ love love ค่ะ